เนี่ยดินมันเริ่มแห้งแล้ว ก็มีคนเอารถมาจอดนะครับ เพราะว่ามันจอดได้แล้วนะฮะ เริ่มแห้งแล้ว ต่อไปแห้งแล้วก็เป็นฝุ่นเลยทีเนี้ย <laughs> นะครับ เริ่มลงมาเหยียบได้แล้วนะครับทุกคน ริมแม่น้ำปิงนะฮะ ก็สวัสดีช่วงเที่ยงๆนะครับ ตอนนี้ก็คือช่วง สิบเอ็ดโมงช่วงเที่ยงนะทุกคน ก็มีโอกาสเดินมาที่ริมแม่น้ำปิงนะฮะก็เลยมาที่ใต้สะพานซะเลยนะครับ ว่าใต้สะพานช่วงนี้กำลังเงียบนะฮะยังไม่มีแบบ พวกเซียนนักตกปลาอะไรต่างๆลงมานะครับ ผมผมคิดว่าแบบลงมาช่วงนี้เขาจะยังไม่ลงมานะฮะคือนักตกปลาก็จะชอบมาช่วงเย็นๆนะครับ นี่นะบรรยากาศช่วงแม่น้ำปิง สะพานข้ามแม่น้ำปิงนะฮะช่วงตลาดบานท่อนะฮะฝั่งนู้นก็คือจะเป็นตำบลสันผีเสื้อนะครับ ส่วนฝั่งหลังกล้องก็คือจะเป็นตำบลป่าตันนะฮะทุกคน ดูเนี่ยโอ้โห นี่ฐานของตอหม้อนะทุกคนเนี่ยฐานของตอหม้อตอหม้อตัวเนี้ยนะฮะแล้วก็ตอหม้อตรงกลางสะพานมันก็เริ่มโผล่แล้วนะฮะเนี่ยเห็นไหม ตัวนั้นเขาก็มีการมาเอาออกเรื่อยๆนะครับพวกเศษพวกวัชพืชพวกกิ่งไม้อะไรต่างๆที่มันสะสมกันมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนาะ ตอนนั้นนะผมไม่รู้ว่าแบบ หน่วยงานไหนมาเอาออกนะ หน่วยงานไหนมาออกเทศบาลหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ไม่รู้หน่วยงานไหนที่เขารับผิดชอบกันนะฮะตอนนั้นโอ้โหยาวออกมาถึงข้างหน้าเลยนะฮะมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้โหลมเย็นดีทุกคนไม่น่ามันมีคุณลุงท่านหนึ่งอ่ะมาชอบมานั่งตกปลา เอาคงเอาข้าวอะไรอย่างเงี้ยมากินด้วยนะครับ มานั่งตกปลาแล้วก็มากินข้าวแถวเนี้ยนะฮะ อืมนะฮะบรรยากาศ ก็เย็นๆนะฮะทุกคนลมพัดเย็นๆตอนนี้ก็คงแบบ รอแค่ว่ากรมอุตุจะประกาศ เข้าหน้าหนาวอย่างเต็มตัวนั่นเองนะฮะถ้าลมลักษณะอย่างนี้มานะครับ ถ้าอยู่ตามแบบตามทุ่งนาก็จะคือข้าวออกรวงก็คือจะได้กลิ่นรวงข้าวมา กลิ่นโชยหอมๆนะของข้าวทุกคน นะเชื่อว่าหลายๆคนคงจะได้ feel feel นั้นนะฮะ ก็คือ เวลาข้าวออกรวงแล้วลมมันโชยมานะฮะมันจะหอมรวงข้าวอ่ะกลิ่นเกสรของข้าวของข้าวอ่ะมันปลิวมานะฮะ แต่ตอนนี้ก็สูดกลิ่นอายของริมแม่น้ำปิงแปลงพางก่อนนะทุกคน พูดไปพูดมาแล้วคิดถึงสกลนคร เพราะว่าบ้านชายทุ่งของป้าน่าอยู่มากนะฮะ อืมนะครับถ้าลมเย็นๆแบบนี้แบบ อากาศดีนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่ทุ่งนาหรือว่าที่ใต้แม่น้ำใต้สะพานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ ไม่อ่าไม่ถึงกับ ชงกับแฉะอะไรนะฮะเริ่มแห้งแล้วเขา เนี่ยนะฮะ แต่คนขุดไส้เดือนอะไรก็แบบ ตั้งใจขุดกันจังนะฮะ ตรงนี้ก็คือจะเป็น แบบ อีกท่าน้ำท่าหนึ่งด้านนั้นน่ะก็น่าจะมีการจัด จัดลอยกระทงด้วยนะครับด้านนั้นอ่ะ อืม เพราะคนไทย เขาชอบลอยกระทงเป็นประเพณีสำคัญเนาะ ตรงนี้ก็คือ เขามานั่งตกปลากันนะทุกคน นะฮะมานั่งตกปลากัน เหมือนวันนี้วันอาทิตย์ด้วยแหละเขาหยุดงานนะฮะเขาหยุดงานแล้วก็เขาก็มานั่งตกปลากันแถวเนี้ยนะครับ อืมมาสูดลมเย็นๆมานั่งตกปลากัน นะไม่รู้ได้หรือเปล่านะฮะ ก็น่าจะได้แหละไม่งั้นเขาไม่มานะฮะ นี่คือ อ่าด้านที่ไหลเข้าไปทางตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ แม่น้ำปิง นะฮะ เขาขุดไส้เดือนเนี่ยทุกคนเขาก็ขุดไม่บรรยะบรรยังนะ ขุดแบบจนตลิ่งพังตลิ่งทรุด อะไรต่างๆนานานะฮะดูรอยขุด ขุดไส้เดือนนะทุกคน นี่แหละเป็นสาเหตุของตลิ่งพัง แม่น้ำตื้นเขินนะฮะทุกคน เนี่ยขุดลงมา นี่แหละฮะพามาเดินดู ริมแม่น้ำปิงนะฮะช่วง สิบเอ็ดโมงช่วงเที่ยงนะครับทุกคนนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ